สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะอ่านี่ของขวัญ
ขอบใจจ้า
อันนี้ของแกจ้ะ
ขอบใจนะ
อ้าวแล้วน้ำใสให้อะไรเธอเหรอ
เออเดี๋ยวเราขอตัวไปรับโทรศัพท์ข้างนอกแป๊บนึงนะ
จ้ะ ฉันไม่สนหรอกที่เขาไม่มีเงิน แต่เพื่อนของฉันมักจะมีอคติกับเขาเสมอเลย ช่วงนี้น้ำใสเขางานไม่ค่อยเยอะน่ะ รายได้ก็เลยไม่ค่อยเยอะ ต้องประหยัดนิดนึง
ช่วงนี้เหรอ ฉันเห็นตั้งแต่เขาคบกับแกมา ก็เกาะแกกินตลอด แกไม่รู้สึกบ้างหรือไง
ถึงน้ำใสเขาจะไม่ค่อยมีเงินน่ะ แต่ว่าเขาก็ดีกับฉันนะ
ชอบไหม
ชอบสิ ตัวจะซื้อให้เขาเหรอ
ก็เป็นของขวัญวันเกิดให้ไง
อืม
เออนี่ปกติเธอซื้อเสื้อผ้าราคาเท่านี้ตลอดเลยเหรอ
อืมก็ประมาณเนี้ยแหละ ทำไมเหรอ
อ๋อเปล่าไม่มีอะไร ก็ถ้าเธอชอบอ่ะเดี๋ยวเขาซื้อให้เอง ถึงแม้ว่าเขาจะต้องประหยัดหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอก
ถ้างั้นไม่เอาไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวเขาซื้อเองแล้วกัน ตัวแค่ไปงานวันเกิดเป็นเพื่อนเขาก็พอ
โอ้ยอืม
เธอเป็นไรอ่ะ
เออเออคอนโดของเราอ่ะดีทุกอย่างเลยนะ อยู่บนเตียงอ่ะแข็งไปหน่อย นอนไม่สบายเลยอ่ะ
อืม ก็จริงอ่ะ แข็งไปหน่อย
อืมไว้รอเราเงินเดือนออกแล้วอ่ะเราไปซื้อเตียงใหม่กันไหม แต่ว่า ถ้าเกิดเราเอาเงินไปซื้อเตียงอ่ะคงไม่มีเงินมาฉลองวันเกิดให้เธอแน่เลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเลยนะ เธออย่าลืมสิว่าเธอมีเราอยู่ทั้งคน
ที่รักของเขาเนี่ยดีจริงๆเลย
อืม จ้ะอ่ะแค่นี้กันนะ
ตัวเองเขาให้
อุ้ยทำไมอยู่ดีๆถึงซื้อไม้เขาอ่ะ
ก็เขาเห็นว่ามันสวยดีอ่ะตัวเองน่าจะชอบก็เลยซื้อมาแบบไม่ได้คิดอะไร
ขอบคุณนะ เขาชอบมากเลยอะ
เออแต่เขาคิดว่า เดี๋ยวเขาคงจะต้องไปทำงานพิเศษเพิ่มแล้วแหละ เพราะว่า เงินที่จะเอามาจ่ายค่าเช่าคอนโดเดือนเนี้ยเขาเอาไปซื้อของขวัญให้ตัวเองหมดแล้วอะแต่อืมไม่เป็นไรเหนื่อยหน่อย
ไม่เป็นไรนะตัวเอง เดี๋ยวค่าคอนโดเดือนเนี้ยเดี๋ยวเขาออกเอง ตัวเองไม่ต้องกังวลนะ
ฉันไม่คุยกับแกแล้ว พูดไปแกก็ไม่ฟังฉันอยู่ดี
งั้นเดี๋ยวพวกเธอสองคนกินกันไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันไปตามน้ำใสหน่อยอะ แต่เธอสองคนต้องสัญญานะว่าห้ามพูดจาอะไรไม่ดีให้น้ำใสดูแย่เข้าใจไหม
รู้แล้วจ้า โอ้ยดี
<laughs> เดี๋ยวมานะ
พูดหรอก
แม่พูดถูกแล้วแหละ อืมยิ่งทำตัวไม่มีตังค์อะโอเล่ยิ่งสงสาร ค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะโอเล่ก็เป็นคนออกให้หมดเลยใส่ไม่ต้องเสียตังค์เองสักบาท อืม อ้อแล้วก็ เงินที่แม่ให้มาแม่เอาไปซื้อบ้านได้เลยนะ อืมไม่ต้องให้มาแล้วแหละ ใส่ว่าจะไปไถตังโอเล่เพิ่มสักหน่อยอะ บทใสๆอะใช้ได้ผลเสมอแหละ
ที่ผ่านมา เขาคิดกับฉันแบบนี้เองอะเหรอ ฉันนี่มันโง่จริง
เออนี่เมื่อวานกลับก่อนทำไมไม่บอกก่อนล่ะ
พอดีมีงานด่วนเข้ามา ก็เลยต้องรีบเข้ามาดู
อ๋อ เออเรื่องทำงานพิเศษอะที่เขาบอกเธอว่าอยากหารายได้พิเศษอะเขารู้นะว่าจะทำอะไรเขาว่าจะไปขับรถอะอืมเตงว่าดีปะ
อืม ก็ดีนะ ไปสิ
แต่ มันติดปัญหาอยู่นิดนึงอะตรงที่เขาไม่มีรถอะดิ
แล้วจะให้ทำไงอะ
ก็เขาจำได้ว่าก่อนหน้าเนี้ยพ่อกับแม่อะเคยบอกว่าถ้าเราซื้อบ้านอะท่านจะดาวน์รถให้คันหนึ่งอะ เธอช่วยบอกท่านว่า เราขอล่วงหน้ากันก่อนได้ไหมอะ
อืม ก็ได้นะ แต่ว่าเธอต้องเอาเงินดาวที่จะเอาไปดาวบ้านอะมาให้เราก่อน
แหมเธอก็รู้นี่ว่า เราไม่มีตังค์อ่ะอืมถ้าเกิดต้องรอขนาดนั้นนะเราว่า บางบางทีอาจจะซื้อบ้านไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ
ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเอา
เธอหมายความว่าไงอ่ะ
ตัวเองอยากจะได้บ้าน อยากจะได้นู่นอยากจะได้นี่ แต่ไม่อยากออกเงิน เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเอามันหรอก
เราไม่เคยพูดแบบนั้นนะ
ตัวเองพูดแต่คำว่าไม่มีไม่มี แล้วทุกครั้งที่ตัวเองพูดอ่ะ เขาเป็นคนออกเงินให้ตลอด แม้กระทั่งค่าคอนโดเนี่ย เราก็เป็นคนออก เพราะฉะนั้นน่ะนะ ตัวเองเก็บข้าวของออกไปเถอะ ก่อนที่เขาจะแจ้งตำรวจมาลากคอตัวเองออกไป โทษฐานตัวเองบุกรุก เชิญ
ฮัลโหลเอิญ พรุ่งนี้ว่างใช่ปะ เดี๋ยวเขาไปหานะ